เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นต้นจิงจูฉ่ายเด้อค่ะ จิงจูฉ่ายเนาะ พอดีน้องอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นอยากได้ บัดนี้เพิ่นเลยบอกว่า ป้าแตง ชำไว้ให้แหน่เด้อ ว่าซั่น ชำไว้ให้แหน่เด้อ ชำแล้วแล้วก็ส่งมาให้น้องแหน่ ส่งมาให้น้องอยู่กาฬสินธุ์แหน่ ว่าซั่น เพิ่นอยากได้ไปปลูกเนาะ อันนี้ป้าแตงก็ได้มาแต่นำหมู่ ได้มาแต่นำหมู่บ้าน ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เด็ดยอด เด็ดยอดแบบนี้มานี่ เด็ดออกเป็นยอดๆ แล้วก็มาปักปักปักเนาะ มันก็เกิดง่ายง่ายจ้ะ ว่านี่ อันนี้ที่แบบถอนออกจากกระถางเมื่อกี้นี่เนาะ นี่ ลืมถ่ายรูปให้เบิ่ง แต่ว่าเวลาเราถอนขึ้นมามันก็จะได้ดินมีฮากเข้ามานำเนาะจ้ะ แล้วก็กิ่งที่เพิ่นเลื่อยยาวออกไปเนาะลุงเนาะ ก็จะมีฮาก มีรากเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ เนี่ยจ้ะ มีฮากแบบนี้เนาะ อันนี้กิ่งที่ป้าแตงหักออกจากกิ่งยาวๆเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ มันจะมีฮากแบบนี้เนาะ อันนี้ปลูกง่ายเนาะ ส่วนมันดีแบบใด มีสรรพคุณแบบใดก็เพื่อนๆก็ไปเสิร์ชหาได้เด้อค่ะ เนาะ
มีอยู่แล้ว
ประโยชน์มันมีอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าไปเสิร์ชหาเอาเด้อ แต่อันนี้ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งว่าเอาไปแบบใดเนาะ นี่ ป้าแตงก็ได้แบบนี้มาแล้วนะ ก็ว่าสิเอาน้ำพรมไปจักหน่อยให้ซุ่มๆเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงไปแบบนี้ล่ะ แล้วก็จะส่งกับไอ้ขนส่งเอาไปฝากให้น้องเพิ่นเนาะ บ่เอาอันที่ชำแล้วค่ะ อันที่ชำนี่ ตอนนี้ลุงอานเพิ่นก็ปักๆอยู่นี่ เนี่ยค่ะ ก็บ่ยาก หักยอดแล้วก็มาเสียบโลด เสียบดินซุ่มๆแหน่ เจ้าอย่าปักหลายๆ กกบักทุเรียนข่อยเด้นั่น ทุเรียนก็มี นี่หัวปักใส่กระถางนี่ เนี่ย
เดี๋ยวมีฮากค่อยแยกออกก็ได้
จิงจูฉ่าย มีฮากค่อยแยกออกก็ได้ว่าซั่น เดี๋ยวให้เบิ่งฮาก เป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะคะ แล้วก็ประโยชน์หลายพร้อมเด้อ นี่ เนี่ยค่ะ พุ้นน่ะฮากเพิ่น อุ้ย เต็มเลยนี่นะคะ นำต้นนำง่าจั่งซี้ เฮาก็ ถ้าเฮาจะชำเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีเนาะ ก็หักเป็นข้อข้อไปแล้วก็ปักชำลงไปเลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะเนาะ พอเพิ่นติดแล้วเพิ่นจะแตกกอออกมาแบบเนี้ยค่ะ ตอนแรกป้าแตงได้มาแค่ง่าน้อยๆจั่งซี้ล่ะนี่ กิ่งเล็กๆแบบนี้เนาะ ป้าแตงเอามาปักไว้ตรงนี้ เอามาปักไว้เนาะ แล้วเพิ่นก็แตกออกมาแบบนี้เลย อันนี้จะเอาไปให้น้องเพิ่น มื้อนี้จะไปขนส่งเนาะ เอาไปส่งให้น้องเพิ่นอยู่กาฬสินธุ์ น้องเพิ่นอยากได้มาบอกว่าตั้งแต่ 2 อาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าป้าแตงคายากอยู่เนาะ คายากอยู่ บ่ทันได้มีเวลาว่าง มื้อนี้ก็ได้เวลาก็เลยคิดพ้อ เดี๋ยวเอาไปให้น้องเพิ่นนำดีกว่าจั่งซี้นะ นี่ เนี่ยจ้ะ ฮากมันจะแตกนำข้อแบบนี้แหละนี่ นี่ กลิ่นก็คล้ายๆกับผักชีเด้อจ้ะ กลิ่นคล้ายๆกับผักชีเรานี่แหละ เอาใส่หยังได้แน่กะ ส่วนมากเขาเจ้าก็ไปปั่นกินสดเนาะ ปั่นกินสดแล้วก็เป็นผักแหนมผักหยังเนี่ยแหละค่ะ ผู้ใดมักกินผักสดก็กินได้เลยจั่งซี้แหม ส่วนป้าแตงกะบ่ได้กินปานใดหรอก แต่ว่าก็ปลูกไว้ให้มีในสวน <laughs> อย่างที่บอกเป็นคนมักปลูกต้นหมอกต้นไม้เนาะ ปลูกแหน่บ่ปลูกแหน่ ส่วนมากลุงอันลาวจะเป็นคนปักชำไปเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะไปฝากน้องเพิ่นนะคะ นี่แหละได้มาแล้วเด้อ เดี๋ยวสายๆก็จะไปอัน ไสเกาะ ขนส่งเนาะ เคอรี่เคอหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ จิงจูฉ่ายเนาะ ที่สวนก็มีอยู่เด้อจ้า